นก้น
ร้อนใจดึงอ้ายไป
ไอ้ไอ้กรอง
ครอง ให้เขาเข้ามาแนวนี้
ให้เขาเอามาเจ็บเล่นเฮ่
ให้เขาเข้ามาแนวนี้บอกในที่ขยากมีแฟนใหม่น้องเต็มใจรีบไปอยู่แล้วแต่อ้ายแค่ว่ามาบ่ต้องลีลาว่าเขาเป็นเพื่อนส่งสัญญาณเตือนบอกน้องก็ได้
อู้ เป็นลีลาเดี๋ยวเพื่อเขาเป็นเพื่อนก็สัญญาเตือนให้พวกน้องกระได เอ
เรื่องของหัวใจ
ฟ้องหัวใจ
อย่าตัวน้องเออ
อย่าผัวน้องเออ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 
เขามาใน
ฐานะอะไรครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ เงี้ยคนแรกนี่ ตัวเวฟคนแรกเลย โทรศัพท์ค้างไปแล้วเรียบร้อย ตัวเวฟคนแรกเลยไฮสวัสดีครับน้องเอฟ ปรีเวียสวัสดีครับเมื่อวานไม่ได้มาไลฟ์ครับเพิ่มมาไลฟ์วันนี้อะนะ แน่นอนว่า ไปลุยกันเลยครับเข้าเรื่องกันดีกว่านะฮะเราเร่ง speed เต็มอัตราเต็มสู speed ตรงไหนอะ เอาตรงนี้ครับไป เต็มอัตรา speed วิสัยไปแล้วครับ บราโวไมคอมรัต สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับ ไปครับยาวๆถึงตีสองฮะไม่ใช่อะไม่ใช่ <laughs> สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับแป๊บนึงนะครับผมคิดว่า อ๋อขึ้นแล้ว สวัสดีครับผม ทำไมเมื่อวานไม่มาไลฟ์นั่นสิครับผม มาแค่กดไลค์เหมือนเดิมโอ้โหน้อง อือน้องเอฟ อือ พี่ให้งางงากนะน้อง เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะไปครับ เจอกันครับโอเคครับผมบ๊ายบายครับ โอ้วันนี้สาวันหยุดนะเออ เออวันนี้วันครูนะครับไหม เออลืมไปเลยวันครูวันนี้ เออวันครูครับ ไหว้ครูนะครับทุกคนครูเป็นผู้มีพระคุณนะครับ ครับหนึ่งครับลุง ร้อยเมตรข้างหน้าครับเราต้องไปคุยกับแม่ที่เอ่อ หน้า หน้าห้องทรูนนะครับ ไปครับ เขามาประท้วงอะไรกันอยู่ตรงนี้ไม่รู้อ่ะ สวัสดีครับมียามคุมเข้มแข็งเลยฮะตอนนี้ <coughs> ใครไอวะ นี่ก็รู้นะ ไปครับแม่รออยู่นั่ง โทรนน่าจะเป็นแบบห้องของกษัตริย์ที่นี่หรือเปล่านะ ราชาสปาร์ตานะครับ
I'm here to face the kings.
ผมมาแล้วผมมาหา
Are you ready to take back our family's land?
ราชา
Of course. But my purpose here is to bring down the cultist king.
You make your mother proud, Alexios.
จะฆ่า พวกราชาของลัทธิ
But are you sure you have enough proof to accuse him?
แล้วมีหลักฐานพอหรือยังอะ ผมว่าผมมีหลักฐานพอ ละ
I'm sure.
ผม แน่ใจละ
I'll gather the Ephors and meet you in the throne room.
แล้วได้เจอกันข้างในนะ ใครคือ เอฟ โฟร์ กันเห รอ
Who are the Ephors?
เอฟโฟร์
You don't remember?
จำไม่ได้งั้นเหรอ
Then again, you were only a child. The five Ephors are elected from the citizens of Sparta.
เจอกันตอนเด็กๆน่ะ
They have power over even the kings.
เขามีพลังเหนือกว่าราชา
You need to convince them if you wish to save Sparta from the cult's control.
กว่าราชา อีกนะ หวังว่าเขาจะไม่โดนพวกลัทธิควบคุม อยู่
See you in the throne room.
แค่วันนี้พรุ่งนี้ก็เปิด อ๋อโอ เค
What are we waiting for?
แล้วต้องรออะไรอีกเนี่ย
Sorry to keep you waiting.
You summoned the Ephors?
ขอโทษที่ให้รอค่ะ ไหนล่ะ เอฟ โฟร์ อ่ะ
You must have achieved some success to earn this adoring crowd.
เอออืม เอาวันนี้ดีกว่าครับ เมืองโบเทียเนี่ย อยู่ในการควบคุมของผมแล้ว
The Athenian forces in Viotia are no more. The land is yours.
เป็น
That's
ที่ของท่านแล้ว
excellent news!
นั่นเป็นข่าวดี
I suppose you were too busy conquering territory to bring our champion to the Olympic Games.
มากเลย
I brought him to Elis, but he had an accident at sea. So I entered the games myself and won a wreath for Sparta.
เขา ตกทะเลไปน่ะ แต่ว่าผมก็ชนะ
By Nike!
เอ่อโอลิมปิกนะโอ้ดี
Well done, champion.
If you have nothing but good news to share, why did you call for the Ephors?
มากเลย แชมเปี้ยน แล้วจะเรียก
We were told serious charges would be brought.
เอ โฟ มาทำไม อ่ะ
Serious charges? Against whom?
เออเราจะเราจะไปตีใครดีอ่ะพานาเซียแอชเชนมอสเอ่ออันนี้ดีกว่า ชื่อแปลกดี
Archidamos, Sparta must be rid of you before it's too late.
What are you talking about?
คุณพูดเรื่องทำบ้าอะไรกันเนี่ย
How dare you stand in the presence of kings and make such accusations?
Patience, Archidamos. Present your proof.
เนี่ย
Archidamos is a member of the cult of Kosmos and a traitor to Sparta.
เขาคือ พวกของลัทธิ
The cult of what?
คอสมอสอะลัทธิงั้นเหรอ
Ridiculous! What proof could you possibly have?
หลักฐานอยู่ ไหนล่ะ อ่ะเนี่ยเอาไปดูลุงโอ้โหไม่เชื่อกัน
Your proof is right there. You know he's guilty.
นั่นหลักฐานที่ถูกต้อง
This isn't proof of anything. Ephors should only be called upon for serious matters. This lack of evidence is a waste of our time and disrespectful to the thrones of Sparta.
ฮะ
The accuser should be made an example of for all other reckless fools.
I taught him poorly. Punish me as his mother instead.
อ้าวกู ไม่มีหลักฐานเหรอ
We gave you every chance to prove yourself. Invited you back for a royal audience. And this is how you repay us?
อ้าว
What say you, Archidamos?
Alexios and Marini of Ariad.
อเล็กซิโอสมารินี
Your names are cursed. May the Krypteia hunt you, and the Ilotes scrape the meat from your bones!
อ้าวไอ้เหี้ยจะล่ากูซะงั้นอ่ะได้เลยครับ
Agreed. A wise ruling.
เอากูทำอะไรผิดอ่ะ เฮ้ย
Too bad you don't have a mask or a black cloak to save you this time.
เฮ้ย
There? In their feet?
เอ้าผมทำอะไรผิดอ่ะ ไอ้เหี้ยหลักฐานอะไรอ่ะ อือเฮ้อ โอ้ย
Mater,
แม่
Pausanias revealed himself before I was dragged out of there.
So he is the cultist king. It would be wise to deal with him as soon as possible.
I will.
When you've dealt with him, meet me at Leonidas' tomb.
อ๋อ เขาคือราชาแห่ง ลัทธิงั้นเหรอไอโอฟี่เมื่อกี้แอฟฟี่อ่ะ
I must show you something important.
I'll find you there, Mater.
ผมจะไป หาแม่ที่นั่นน่ะ
Ares has chosen me to lead the Spartans to glory.
อ๋อ
There can only be one.
กู mark เลยไอสัตว์เลเวลสามสิบหกเหรอ ไม่ขนามือครับ
Pausanias is part of the cult of Kosmos. I'll have to kill him myself.
กูล่าเลยอะแล้วกูล่าเลยไง ไปครับ แล้วล่าไงครับ จังหวะเนี้ย เออเราไปที่ quest ก่อนกันก่อนดีกว่า
There's Pausanias. Malaka.
นั่นไงล่ะ ไอ้พาซาเนียน่ะ เจอกู เจอกู เอาแต่เอ้ย <laughs> เห็นอะไรแวบๆแดงๆ เมื่อกี้ เจอกูเวลสามหกเฉยๆอ่ะ มันจะขนามือที่ไหนล่ะครับ เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ มีอะไรให้จ่ายไหม เราจ่ายได้ไหม จ่ายครับ อุ้ยเก้าพันหกแต่เรามีแปดหมื่นกลัวอะไรอ่ะ อ่าแล้วหมดเลยไง ไม่มีใครมาโกงก่อกวนเรา น่า บอกเลยว่าสบายบือเพราะว่าเราใช้เงินแก้ปัญหานะครับตอนนี้ ร้อยเมตรข้างหน้า อย่าเพิ่งไล่ล่าผมนะครับพี่ แต่มึงเจอกูเนี่ยลุง แต่ว่าผมไม่มีหลักฐานงั้นเหรอ อะ แต่ว่าผมไม่มีหลักฐานได้ยังไง ผมมีหลักฐาน ไอ้ลุงไม่เชื่อผมสักที จึกแม่งเลยเฮีย เอาดิมา กันเอาโล่มานี่ไว้ ไป ฮึบหลบได้ไอ้หนูฮึบเฮ้ยใจเย็นไอ้เขาลุงฮึบใจเย็นมือใครเนี่ยสองคนนี้ใครอ่ะ อืม อืม กันเฮ้ยอากันไม่ได้ไงไงยังไงยังไง อ่ะรักกันได้หมดอ่ะตอนเนี้ยดาบเคลือบไฟฮาคิอืม ฮึบกันได้หมดตอนเนี้ยของจริงเฮ้ยอย่าเพิ่งถีบกันพี่ชัย ฮึบ ยิงไงแล้วยิงกันอันละมึงใครเนี่ย ฮึบใจเย็น เย็นครับ เออ เออ เออเออ ไอหมอนี่เงียบๆไปเลยไปครับ confirm เฮ้ยพี่ใจเย็น ฮึบอืออือกันไว้ก่อนสิระยำแล้ว ฮึบ เฮ้ยยังไงเอาผมงงผมงงจังหวะนี้เดี๋ยวสามสิบหก กันได้หมดเฮ้ยโอ้โหไม่รู้จะกันใครก็ดีครับเนี่ยพี่เอามานี่ดิ อืม อืม โอ้โหพี่มันคนเยอะเหลือเกินอะตรงเนี้ยหคนมันเยอะจังเลย อืม อืมอืมอืม เรียบร้อยครับ confirm kill เพื่อล้างมลทิน ล้างมลทินเออ
You deserve that and worse.
โอ้ในที่สุดครับ มาแล้วฮะ ตรงนี้ เราต้องกลับไปหาเอ่อ อาชีดามอสนะครับ อาชีดามอส โยกู ไป
Alexios!
อเล็กซิอุส
You are condemned to be hunted!
เอ้า
I was wrong to accuse you.
อ๋ออาชีดามอสคือ ราชาเหรอ
It was Pausanias plaguing Sparta and its territories.
เอ้า กูตอบผิดระยำเลย
What a disgrace! First you accuse me, and now Pausanias? Where is he?
เออ จะว่าฆ่าเขาก็ไม่ได้นะครับเพราะว่า เขาโกรธเลยนะเขาไปแล้ว
Doesn't matter.
It does to me.
ผมก็ไม่รู้เหมือน กัน
I found proof he was a member of the Cult of Kosmos. Undeniable proof.
ผมมา เพื่อพิสูจน์
This letter was written and signed by Pausanias' own hand,
นี่อ่านเอาเองเลยดี
outlining the progress of their plans in Sparta.
กว่า นี่คือแผนที่จะล้มล้างสปาร์ตา
What is this cult of Kosmos?
อะไรคือลัทธิคอสมอสกัน
You've mentioned them over and over as if I should know.
They are a secret group with one goal: to seize power. They're using this war to strengthen their position.
I find it difficult to think Pausanias was using Sparta this whole time. We've ruled together for years. I'll speak with the Ephors to confirm what you say.
เออพี่ลีโอครับ ไม่ครับ
But if it's true, you deserve to be called a Spartan citizen once more.
ไม่ ครับ
And of course, your family home is yours again.
Thank you.
One more thing.
อุ้ย เรากลับมาแล้วว่ะเรากลับ
Yes?
Should you decide to rule Sparta yourself, at least let me face you in battle.
บ้านแล้วครับทุก คน ให้ฉันเห็นหน้าอยู่ใน สงครามแล้วกัน
I'm not made for ruling, my king.
รับทราบครับท่านราชา <laughs> มาแล้วครับ ลงไลฟ์กี่โมงเที่ยงคืนครับ ลงไลฟ์เที่ยงคืนครับผม ไปครับไปคุยกับแม่นะเพราะว่าเรากู้คืนกอบกู้บัลลังก์เรามา แล้ว
Grandfather was a true hero. Maybe one day.
เออ
Leonidas.
เลโอไนดัส
He was Sparta's last true hero.
เขาคือสปาร์ตาคน สุดท้ายที่นี่
We'd all be under the yoke of the Persian Empire if it wasn't for his courage. The same blood courses through your veins.
นั่นคือเลือดเดียวกับที่อยู่ไหลเวียนในตัวลูกยังไงล่ะ เออผมไม่มีวันลืม
So, our blood is the blood of kings.
เลือดพวกเราคือเลือดแห่ง
You are so much more than a mercenary.
ราชา
You carry the blood of heroes, blood of power.
เธอมีเลือด ของฮีโร่
Remember what I told you?
เลือดแห่งพลัง
That people would try to take that power for themselves.
And then you promised.
ก็คือถ้าเลือก
I wouldn't let them.
ไม่มีคนดูลง เลยอุ๊ยอยากให้ครบเวลาก่อนครับอุ๊ยแม่วึงวึงให้เรา
Hold out your spear.
มาแล้วครับ
All of this talk of the Pythia, the Pythia, I do not care what she says.
เงี้ยว
Enough!
พอได้แล้ว
We have grown tired of your ins...